ข้อที่50เขาบอกว่า จากรูปและข้อความด้านล่างเนี่ยข้อใดไม่ถูกต้องจริงๆต้องเอากระดาษกับปากกามาด้วยนะมาทำไปพร้อมๆกัน หยิบมาย่างเตรียมย่างกระดาษปากกา กระดาษปากกามาก่อนนะ โจทย์เขาถามว่า จากรูปเนี่ยข้อความด้านล่างเนี่ยข้อใดไม่ถูก ดูข้อที่1เลยมาดูพร้อมกันข้อที่1จากรูปเนี่ยเขียนความสัมพันธ์ระหว่างด้านทั้ง3ได้ดังนี้ฮะ เห็นไหมเห็น BC ไหม BC คือด้านนี้ ได้บอก นะ BC ยกกำลังสองเท่ากับ AB ยกกำลังสอง AB คือด้านนี้ด้านยาว ลบด้วย AC นะฮะถูกไหม ถูกไหม ถูกนะถูก ก็คือด้านสั้น สั้นยกกำลังสองบวกสั้น ยกกำลังสองเท่ากับยาวยกกำลังสองนี่คือพีทาโกรัสถูกป่ะ แล้วทีนี้เขาก็เลยย้ายข้างใช่ไหมก็เป็นด้านสั้น ยกกำลังสองก็เลยเท่ากับด้านยาวยกกำลังสองลบสั้น ยกกำลังสองก็เลยเป็นสมการนี้นะครับถูกต้องนะ ดูข้อ2ครับเขาเอาข้อที่ไม่ถูกนะ ข้อ2คืออันนี้ ข้อ2บอกว่า จากรูปแล้วเนี่ย BC ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ594049ครับ ก็ต้องคิดเอา AB ยกกำลังสองลบ AC ยกกำลังสองถูกปะ คือ405ยกกำลังสองลบด้วย324ยกกำลัง ว่ามันเท่ากับเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวก่อน ผมจะคิดเลยเหรอ นี่กำลังจะบอกว่า เลขมันเยอะอย่าเพิ่งคิดก็ได้มันมีตั้ง4ข้ออ่ะดูข้ออื่นก่อนข้ออื่นก็มาคิดตรงๆเลยเลข5เลยมันก็ต้องคิด แต่ถ้าอยากคิดก่อนเลยนะ สรุปว่าข้อ2ก็ไม่ผิดนะครับก็ถูกกันเนาะ งั้นเราไปดูข้อ3เลยครับเหลือข้อ3กับข้อ4แล้วครับข้อไหนผิดนะ ข้อ3บอกว่า จากรูปเนี่ย BC มีค่าเท่ากับ A บวก AB บวก AC ขอรู้ครับถูกไม่ถูก มันผิดข้อนี้แหละใช่ไหม BC จะต้องเท่ากับ กำลังสองจะต้องเท่ากับ AB กำลังสองบวก AC กำลังสองใช่ไหมฮะ ทีนี้ถ้าอยากจะหา BC เฉยๆก็ต้องเท่ากับ square root AB กำลังสองบวก AC กำลังสองครับผม มันผิดข้อ3นี่แหละครับตรงที่มันไม่มีกำลังสองครับ อยู่ที่ข้อ3ตรงที่ไม่มีกำลังสอง